ได้ปันผลสูงสุดคือยี่สิบเอ็ดคุณทำ เจ็ดพัน อยู่ระหว่าง ห้าพัน กับ หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นคุณได้ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไปตรงนี้คุณการเปลี่ยนเสร็จได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า บาท หนึ่งพันสองร้อยห้า บาทโอนให้คุณ โอเคไหม นี่คือเดือนที่หนึ่ง คุณใช้ของและชวนคน ได้แล้ว หนึ่งพันสองร้อย ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจส่วนตัวได้เงินเดือนเดือนละแสนได้ หนึ่งพันสองร้อย ดีไหม โอ้อีกกระเป๋าหนึ่งค่าน้ำมันไง ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำได้เงินเดือนหมื่นถึงสามหมื่น จากแอมเวย์อีกพันสองโอเคไหม โอเค ถ้าวันนี้คุณเป็นนักศึกษาอยู่แม่ให้เดือน สี่พันห้าร้อย ได้พันสองจากแอมเวย์ดีไม่ดี เออนี่เดือนที่หนึ่งนะมาดูเดือนที่สองครับ เดือนที่สอง คุณยังอยู่ของมันใช้ทั้งหมดไปซื้อใหม่ใช้ซ้ำคุณซื้อใช้เหมือนเดิมเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ก็ได้ผมสมมุติ หนึ่งพัน เดือนที่สองคุณใช้ของทั้งครอบครัวละ หนึ่งพัน เหมือนเดิม คุณชวนคนไปแล้วคนเหล่านั้นทำงานที่หนึ่งเหมือนกันหกคนเดือนนี้คุณชวนคนเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้ผมสมมติว่าไม่เพิ่มคือหกคนเหมือนเดิมหกคนนี้ก็ทำงานที่หนึ่งคือใช้ของครอบครัวละ หนึ่งพัน เอาเลขต้น หนึ่งพัน นะครับ เดือนนี้คุณทำงานที่สามงานมีสี่งานเมื่อกี้ในในแผนสีใช้ของชวนคนงานที่สามคือช่วยคน คุณคิดว่าหกคนที่คุณชวนมาเมื่อกี้เขาอยากได้เงินไหม อยากคุณไปช่วยเขา ไปช่วยอะไรช่วยเขาชวนคนเป็นเป็นภาพนี้ คุณอยู่นี่ใช้ของ หนึ่งพัน แดงๆนี่คือคนที่คุณชวนสีน้ำเงินคือคนที่เขาไปชวนคือคุณไปช่วยแดงให้ชวนสีน้ำเงินชวนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้กี่คนก็ได้ผมสมมุติเหมือนคุณที่แล้วคือหกคนเพื่อง่ายๆในการคิดและแต่ละคนทำงานที่หนึ่งคือใช้ของครอบครัวละ หนึ่งพัน มากกว่าก็ได้น้อยกว่าก็ได้สรุปแต่ละวงจะเท่ากับคุณที่แล้วคือ เจ็ดพัน จริงๆจะไม่เท่ากันเลยผมสมมติให้เท่ากันเพื่อง่ายๆในการคิดเพื่อง่ายในการเข้าใจโอเคไหมครับบางคนเป็นหมื่นบางคนเป็นพันบางคนเป็นร้อยบางคนศูนย์ บางคนเป็นแสนเลยแล้วแต่เหมือนกัน นั่นคือเรื่องจริงอ่ะพอสิ้นเดือน เอ็ม เอ คิดยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันกี่กลุ่มหกกลุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก สี่ สอง สี่หมื่นสองบวกคูณหนึ่งพันเป็น สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามคิดเงิน สี่หมื่นสาม ตามตารางคือเกิน สามหมื่น ไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน คุณได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ปันผล สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปลงเป็นบาทคูณด้วย สองจุดแปดเจ็ด ทั้งหมดนี้คูณกันเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า บาท หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า บาทคือเงินทั้งกลุ่มจำประโยคนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า บาทคือเงินทั้งกลุ่ม คุณรับคนเดียวไม่ได้ แอมเวย์จะแบ่งให้กับคนที่คุณไปชวนมาก่อน เหลือเท่าไหร่เป็นของคุณคุณชวนใครคุณชวนแดงๆหก หกคน แบ่งเขาก่อนแบ่งเท่าไหร่แบ่งเท่าที่เขาทำเขาทำเท่าไหร่เขาทำเจ็ดพัน เจ็ดพันได้เงินเท่าไหร่ พันสอง ใช่ไหม แบ่งหกคนคนละ หนึ่งพันสองร้อยห้า บาท เอาหกคูณเข้าไปคูณกันสรุปก็คือแบ่งไป เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ แบ่ง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ แบ่งจากไหนแบ่งจาก หมื่นสี่พัน เอา หมื่นสี่พัน มาลบเป็นเสร็จเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เอ็ม เอ จะโอนมาให้คุณ ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจส่วนตัวได้เดือนละแสนได้ เจ็ดพันห้าร้อย จาก เอ็ม เอ ดีไม่ดี ดีและถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจทำงานประจำอยู่ได้หมื่นถึงสามหมื่นได้จาก เอ็ม เอ เจ็ดพันห้าร้อย ดีไหมดี ถ้าวันนี้เป็นนักศึกษาอยู่แม่ให้ สี่พันห้าร้อย ได้ เจ็ดพันห้าร้อย จาก เอ็ม เอ ดีไม่ดี สองกระเป๋า สองกระเป๋าดีกว่าหนึ่งกระเป๋าแน่นอนนะครับ มาดูอีกสักเดือนหนึ่ง
พี่เขตย้อนไปอีกนิดเมื่อกี้ได้ไหมคะ
ฮะ
ถ่ายรูป ไม่ใช่ค่ะ ย้ายไป
อะไร
อันแผงเมื่อกี้ค่ะ
มีคนสนใจโอเค เอาพูดเลยพูดเลย ใช้ได้ถ่ายถ่าย ได้ได้ได้ อ่ะโอเคไหมครับ ไม่เอาหน้าผมเลยเหรอ ไม่เอาสักหน่อยไม่ดีเหรอแบบเออมาจากคนนี้อะไรอย่างเงี้ย จะเอานี่อย่างเดียวเลยเหรอไม่ถ่ายผมเลยเหรอ แซวเล่นแซวเล่นเล่นจริงๆไปโอเคนะโอเคไหมครับ นะอ่ะมาดูอีกเดือนนึงนะครับเดือนที่สามให้ดูสามเดือนพอ เดือนที่สามงานในในเดือนที่สามคือช่วยคนต่อเนื่องคุณยังทำงานเหมือนเดิมที่หนึ่งคือคุณยังซื้อของใช้เหมือนเดิม หนึ่งพัน มากกว่าพันก็ได้น้อยกว่าก็ได้สมมติ หนึ่งพัน คุณชวนคนไปแล้วหกคนเดือนนี้ชวนคนเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้หกคนนี้ยังอยู่แล้วหกคนนี้ก็ทำงานที่หนึ่งคือใช้ของครอบครัวละ หนึ่งพัน ต่อเดือน และหกคนหกคนนี้ก็ชวนคนละหกคนใช่ไม่ใช่ ต่อมาคุณทำงานที่สามคือช่วยคนต่อเนื่องช่วยคุณไปช่วยให้คนต่อไปชวนคนเป็นอ่ะ มันจะเป็นภาพนี้ เป็นภาพนี้ คุณ ไปช่วยคนนี้ไปช่วยคนนี้ชวนคนเป็นอ่ะชวนคุยได้ ช่วยต่อกันไปให้ชวนคนได้ผมสมมุติว่าแต่ละคนชวนเหมือนคุณเลยคือหกหกคนหกคนหกคนแล้วแต่ละคนแดงๆที่มาทีหลังเนี่ยคือใช้ของครอบครัวละหนึ่งพัน เอาหนึ่งพันพอนะคิดง่ายๆสรุป วงนี้ทั้งวงเลย มียอดธุรกิจเท่าคุณเดือนที่แล้วใช่ไหมใช่ สี่หมื่นสามพัน คนนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันก็สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน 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 จริงๆแล้วก็ไม่เท่ากันหรอก เพราะว่ายอดคนไม่เท่ากันจำนวนการใช้ก็ไม่เท่ากันเลยแต่ผมต้องไม่เท่ากันเพื่อให้ง่ายในการคิดโอเคไหม เมื่อสิ้นเดือนเมย์คิดยอดรวมครับยอดรวม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นสามพัน กี่กลุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกลุ่มหกคูณสี่หมื่นสามพันได้ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บวกอีกพันหนึ่งเป็น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คิดเร็วไหม คิดเร็วไหม เออผมพูดแบบนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้ว ไม่เชื่อก็ลองกดดูตามก็ได้นะครับอ่ะดูต่อสองแสนห้าหมื่นเก้าพันเหมือนมันจะเสียงเฉพาะขึ้นหมดนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแอมเวย์ปันผลให้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกินแสนห้า เกินแสนห้าขึ้นไปได้ปันผล ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแปลงเป็นบาทคูณด้วย สองจุดแปดเจ็ด ทั้งหมดนี้คูณกันได้กับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า บาทเป็นเงินทั้งกลุ่มจำได้ไหมครับเป็นเงินทั้งกลุ่มนี้คุณรับคนเดียวไม่ได้แอมเวย์จะแบ่งให้กับคนที่คุณไปชวนมาก่อน เหลือเท่าไหร่เป็นของคุณเช่น มาดูคุณชวนใครคุณชวนแดงๆนี้ตัวใหญ่คุณชวนแค่หกคนก็แบ่งแค่หกคน แบ่งเท่าไหร่เท่าที่เขาทำ เขาทำเท่าไหร่เขาทำคนละสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามได้เงินเท่าไหร่ได้เงินหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าบาทเมื่อกี้จำได้ไหม อ่ะแสดงว่าต้องแบ่งหกคนคนละเท่าเท่ากันคือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าบาทเพราะทำเท่ากันอ้าวหกมาคูณหกคูณหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าบาทได้เท่ากับแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่แบ่งจากไหนแบ่งจากแสนห้าเอาแสนห้ามาลบ ขั้นตอนการแบ่งคุณไม่ต้องวุ่นวายแอมเวย์เป็นคนแบ่งให้ ขั้นตอนการโอนเงินไม่ต้องวุ่นวายแอมเวย์เป็นคนโอนให้เข้าบัญชีคุณทุกวันที่สิบห้าของเดือนถ้าวันที่สิบห้า วันหยุดสิบสี่ถ้าวันที่สี่หยุดอีกสิบสามเหมือนเมษาที่ผ่านมาหยุดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้าแอมเวย์โอนให้วันที่สิบ สุดยอดไหม และคุณรู้เปล่าคุณได้อะไร เดือนนี้คุณได้ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท นี่คือเงินที่ แอมเวย์จะโอนให้คุณ สังเกตนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดในแผนสาม สามแผ่นสไลด์เมื่อกี้ มีคำว่าขายสักคำหรือยัง
ไม่มี
นี่ไง แอมเวย์มันไม่ใช่งานขายแบบทั่วๆไป หนึ่งสำหรับผมมันไม่ใช่งานขายเลยผมทำผมทำสี่กับห้าโมงเมื่อกี้ กับแผนนี้ แล้วมีคนขึ้นมาประมาณเกือบเกือบพันคนในปัจจุบันนี้ประมาณแปดร้อยถึงพันคนผมไม่ได้เช็คแล้วเช็คแปดร้อยคนประมาณเมื่อตุลาที่แล้ว ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งไม่มีคำว่าขายเลยไม่ได้ชวนมาขายครับ อย่างที่สอง คุณและคนในครอบครัวคุณใช้ของ มากกว่า หนึ่งพัน แน่นอน หนึ่งพัน คือ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนคือประมาณเมื่อกี้ว่า สามพัน บาท สามพัน บาทยังน้อยเลย ปกติบางคนอาจจะเป็นหมื่นด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า หนึ่งพัน อ่ะ อันนี้ก็ต้องมากกว่านี้ถูกไหมครับ ผมถึงได้เดือนละแสนเพราะว่ารอบตัวผมไม่ใช่หกคนรอบตัวผมสิบเจ็ดคนปัจจุบันนี้สิบเจ็ดคนมีคนทำจริงๆอยู่สิบหก สิบสองคนอีกห้าคนที่เหลือซื้อบ้างไม่ใช่บ้าง สิบสองคนเนี่ย มีคนทำจริงทำจริงอยู่ประมาณ แปด เก้า คน แปด เก้า คนผมได้สมควรได้เดือนละแสนไหม นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงแล้วเป็นแพลตตินัมคิวดูไปว่ามันมีได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ของตัวเองด้วย ผมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ยี่สิบเอ็ดนะปัจจุบันเนี่ยใครเป็นคิวดูจะรู้อยู่ใครเป็นคิวนะครับ มันไม่ไม่แสนได้ไงมันก็ต้องแสนนี่ นี่คุณใช้ของแค่พันเดียว ข้อสาม คุณรู้จักคนมากกว่าหกคนแน่นอน และถ้ามันเป็น เจ็ดแปดเก้าสิบขึ้นมา อันนี้เพิ่มแน่นอนใช่ไม่ใช่ แล้วแผนนี้ทำไมต้องหกมันรองรับเพชรไง มันทำเพชรได้เลย ใช่ไหม อีกอันหนึ่งจะเพิ่มให้ ลองเอาชุดโปรตีนหนึ่งชุดนะหนึ่งเซตนะแทนลงไปครับ แค่โปรตีนเซตเดียว คุณซื้อทานดีมากเลยบอกต่อบอกต่อหกคน ทำตามแผนเมื่อกี้นะครับ เดือนสุดท้ายนี่คุณจะได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องยาวนานด้วยโปรตีนเซตชุดเดียวทำไมต้องโปรตีนเซตเพราะโปรตีนเซตทำ เอส โอ พี ได้ ใช่ไม่ใช่ ลองมาแทนนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบสองไม่ต้องพันหนึ่งนะเจ็ดร้อยยี่สิบสองนะ คิดมาแล้วทบทวนนั้นมันลงเลยพอดีมันจะได้มันจะเพชรเลยเพชรด้วยโปรตีนเซตเลย เพชรด้วยโปรตีนเซตโอ้คงใช้ได้มันผมตอนนี้องค์กรผมให้ทำโปรตีนเซตกับ Double X ตัวอื่นทำเหมือนเดิมแต่ให้เน้นสองตัวนี้ด้วยแผนนี้ และคนที่ทำต้องทานก่อนทานจะรู้มันดีอ่ะผมรู้มันดีไง ดีมากๆเลยก็เราบอกด้วยใจแล้วก็ทำมันเยอะมากเลยปัจจุบันเริ่มทำมามากขึ้น ลองเอาไปทำดูนะครับโปรตีนเซ็ตชุดเดียวก็ได้ยิ่งมี Double X มันก็ยิ่งดี ยิ่งศึกษาผลิตภัณฑ์นะผมเชื่อมั่นไม่ใช่แค่โปรตีนเซ็ตคุณจะใช้เกือบทุกอย่างเลย โอเคไหม ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ได้เงินเดือนละแสนได้ไปหกหมื่นเจ็ด เข้าทางไหมไอ้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งยันวันที่สามสิบคุณต้องยุ่งกับมันแต่ไอ้เนี่ย คุณใช้เวลาว่าง เวลาว่างมาทำเหมือนผมใช้เวลาว่างวันอาทิตย์มันเมื่อวันเสาร์เมื่อวานจัดงานที่สระบุรี เอ ดี แคมป์ เชิญพี่แต้มกับพี่ทวีวงศ์คนประมาณสองสามร้อยคน เพิ่งมาเมื่อวานวันนี้ก็ที่นี่ต่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปโคราชต่อจัดงานนี้ครับที่โคราช เนี่ยผมทำอยู่อย่างเงี้ยใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์มาทำแต่ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำได้หมื่นถึงสามหมื่น แอมเวย์หกหมื่นเจ็ด คุณไม่สงสัยทำไมเขาเขาลาออกกันจากงานประจำอ่ะก็มันแซงไง มันสองเท่าสามเท่าแล้วเห็นไหม งานนี้ทำทั้งเดือนเลย ตอนนี้รับจริงไม่ถึงสามหมื่นหรอกบางคนทุกคนหลายคนเพราะอะไรกู้ไง บางคนเหลือพันกว่าบาทเนี้ย ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเป็นเรื่องจริงถูกป่ะ ผมไม่น่าผมรู้ลูกน้องผมรับเท่าไหร่อ่ะเวลาจะกู้ต้องผ่านมือผมอ่ะเอาอีกแล้วอันนี้กู้เท่านี้เหลือเท่านี้กู้เท่านี้นึกออกไหมครับรู้หมดค่าราชการผมไม่รู้เหมือนกันป่ะนะ เหมือนกัน เอ๊ะหรือคล้ายๆกัน นะ เนี่ยเขาลาออกมาหกหมื่นเจ็ดมันแซงมาแล้วแล้วหกหมื่นเจ็ดเนี่ยหักค่าใช้จ่ายแค่ห้าบาทสิบบาทไม่เกินนั้นอ่ะคุณไปดูสลิปดิ อะไรหักค่าโอนหักค่าสักอย่างผมจำไม่ได้ไม่ได้ดูสลิปนานแล้วปกติดูแต่ยอดที่เขาส่งมาให้เน็ตๆอะไรเงี้ย อ่ะเป็นนักศึกษา นักศึกษาปัจจุบันนี้นะครับ ได้เงิน คนที่คนที่รู้รู้จักแอมเวย์ตอนเป็นนักศึกษาผมว่าโคตรโชคดีเลยผมเคยพูดเสมอว่าถ้าผมขอพรได้ข้อในตอนนี้นะ ผมจะขอให้ตัวเองกลับไปเป็นสิบแปด กลับไปเป็นอายุสิบแปดแล้วก็เอาความรู้ตอนนี้ไปด้วยนะ ขอเอาความรู้ตอนนี้ไปด้วยเราจะเริ่มทำแอมเวย์แต่ตอนนั้น upline ผมเป็นใครก็ได้ไม่เกี่ยง ผมจะทำเอง แล้วก็แต่ฟัง upline เชื่อ upline นะเชื่อ upline มันมากนะเพราะตอนนี้ผม upline ผมอยู่ไกลกัน upline ผมพี่หมอนะอยู่อุบลผมอยู่ลพบุรีพี่หมอไม่เคยลงมาช่วยผมเลยนะครับ ผมทำเองนะครับมันถึงเกิดองค์กรลูกลิงไง upline อยู่อุบลผมอยู่ลพบุรี upline มาผมแค่ครั้งเดียวคือวันที่ผมเป็นแพลทินัมแล้วผมจัดงาน NAS ครั้งที่หนึ่งลพบุรีผมเชิญพี่หมอลงมาเป็นเป็นเกียรติพี่หมอนั่งข้างหลังพี่หมอบอกพี่หมอนั่งเฉยๆนั่งยิ้มนิ่งๆที่เหลือผมจัดการเองงาน NAS ครั้งที่หนึ่งลพบุรีผมจัดการทั้งหมดพี่หมอ upline นั่งยิ้มตลกสบาย นั่นคือหน้าที่ upline ให้กำลังใจ downline จบ ผมบอกว่าพี่หมอถ้าลงมาจากอุบลมาสอนผมมาสอนผมสาธิตไม่ต้อง ผมไปเรียนรู้เองใน center ผมมีขา พี่หมอถ้าจะมาที่ลพบุรีเพื่อจะพาผมเข้า center ไม่ต้องผมมีขาผมเดินเข้าเองได้ พี่หมอถ้าเกิดจะมาพาผมไปทำงานพื้นฐานข้างนอกไม่ต้องผมมีขาผมมีหัวผมมีมือผมทำเองได้พี่หมอถ้าเกิดจะมาพาผมมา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 ดู shop ว่ามันมีอะไรบ้างแนะนำผมไม่ต้องผมเข้าไปซื้อเองได้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มาหาแค่ครั้งเดียวคือวันที่ผมเป็นแพลทินัมแล้ว ที่เหลือผมทำเองหมดเลย มันถึงมีคำว่าองค์กรลูกลิงวันนี้มันคือธุรกิจของคุณคุณจะมัวให้ upline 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 เกาะขา upline อยู่นั่นแหละ เรื่องราวของลิงเล่าหนึ่งนาที เป็นเรื่องจริงของลิงเวลามันออกลูกมาสองตัว มันจะกอดลูกตัวหนึ่งไว้แน่นๆอีกตัวหนึ่งมันผลักไปไกล ตัวนี้กินนมไปไอ้ตัวนั้นมึงจะมา ใจดีหน่อยก็มาดูดนมอ่ะ ไปไปหากินเอง ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกลิงสองตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งตายคือตัวที่แม่มันกอด เพราะว่าแม่มันกอดแน่นเกินไป จนลูกมันขาดอากาศหายใจ แต่ลูกตัวที่รอดคือตัวนั้นและผมเป็นลูกลิงตัวนั้น มันถึงเกิดองค์กรลูกลิง ปัจจุบันนี้จัดงานนี้อยู่สิบสามจังหวัดเหลือประมาณ ห้าถึงแปด จังหวัด เพราะก็สกรีนเหมือนกันว่าจัดที่ไหนบ้างที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ผมให้ความสำคัญ ถึงแม้จะปีละครั้งก็ตาม ผมก็ต้องรอคนเกิดใช่ไหมครับ นี่ไงนี่คือที่มาของตัวเองวันนี้ ใครที่เป็น downline ก็อยากอยากกอดแต่ขา upline และเรียกแต่ up upline มาช่วยหน่อย upline ไป center ไม่ได้มารับหน่อย upline มาช่วยคนนี้หน่อยคนนี้อยากชวนมากเลย upline ทำอันนี้ไม่เป็นอันนั้นไม่อะไรกันนะกันหนา ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องรีบให้เป็นให้เร็วเดี๋ยวผมมีผมมีอยู่หกข้อตอนท้ายให้คุณดูว่าทำอะไรบ้างถ้าคุณเป็น upline อย่ากอด downline ไว้แน่นนะ เดี๋ยวมันขาดอากาศหายใจเดี๋ยวมันตายคาอก เคยไหม ไอ้ที่กอดนั้นตายคาอกมาเยอะใช่ไหม เออตอนนี้ผมเลี้ยงลูกลิงผมก็อย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติเอ้ยไปไปไปแต่ไม่ได้บอกงี้นะทำให้เขาเป็นคือวันนี้ถ้าจบปุ๊บ คุณบอกว่าเอาแล้ววะ มึงต้องเป็นลูกลิง เสเขตบอกแล้ว เอาไป ไปทำเอง <laughs> มันตาย มันตายแล้วมึงโทษผมไม่ได้นะ คุณต้องสอนมันก่อนนะเดี๋ยวผมบอกให้ดูว่ามันต้องสอนอะไรบ้างมีหกข้อง่ายๆมากเลยคุณต้องสอนมันก่อนแล้วคุณที่เป็น downline เออกูเป็นลูกลิงคนหนึ่งฝังใส่เข็มไปแล้วเถอะ กูทำเองมึงไม่ต้องมายุ่งกูเอาไปไม่ใช่ เดี๋ยวมึงตาย ไม่เชื่อเหรอคุณอย่าไว้ใจตัวเองเด็ดขาดในธุรกิจนี้อย่าไว้ใจตัวเองนะถ้าคุณหลุดจากกรอบไปนิดนึงไม่เข้า center สักเดือนนะ โทรไปไม่ติดแล้วหากระดูกไม่เจอ บอกให้เลย เอาฟังต่อ คุณ หลายหลายคนมองว่าเอ้ยลูกโซ่หรือเปล่าคนใหม่เลยว่าลูกโซ่เปล่าวะ พีระมิดเปล่า คือผมก็ ผมก็จบไม่ได้จบ ผมจบโรงเรียนเสนาธิการทหารบกจบเสแล้ว คุณคิดว่าถ้าเป็นลูกโซ่นี่เสจะทำไหม ฮะ เออ ถึงบอกว่าฉุกคิดสักสักคำหนึ่งอ่ะเฮ้ย ถ้าเป็นลูกโซ่คนแบบนี้ไม่ทำหรอกถ้าเป็นลูกโซ่หมอไม่ทำหมอนั่งข้างหลังอ่ะถ้าเป็นลูกโซ่หลายๆคนที่นี่ไม่ทำหรอกใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้คนโง่ครับที่นี่ทุกคนไม่ใช่คนโง่ไม่ต้องจบเสไม่ต้องจบหมอไม่ต้องจบวิศวกรครับเราทุกคนที่นี่คิดเป็นว่าลูกโซ่ไม่ลูกโซ่แต่ผมจะเคลียร์ให้ดูว่ามันไม่ใช่ลูกโซ่ยังไงมันไม่ใช่พีระมิดยังไง สมมตินาย A มาชวนนาย B นาย B มาชวนคุณคุณมาหลังสุดเลย นาย A ไม่ทำอะไรเลยศูนย์นาย B ซื้อของใช้พันหนึ่งคุณซื้อของใช้โดยมีคนฝากซื้อของด้วยหมื่นหนึ่งถ้าเป็นลูกโซ่หรือพีระมิดคุณมาหลังสุดแต่คุณมียอดมากที่สุดถ้าเป็นลูกโซ่หรือพีระมิดใครได้เงินมากสุด A ใช่ไหมใช่แต่ แอมเวย์ ไม่ใช่มาฟังดู เวลา แอมเวย์ คิดยอดที่ใคร ประโยคนี้นะครับเวลา แอมเวย์ คิดยอดที่ใคร แอมเวย์ จะรวมยอดทั้งหมดจากล่างขึ้นบนไปหาคนนั้นเช่นคิดยอดที่ A ก็คิดยอดจากล่างขึ้นบนรวมไปหา A ยอด A เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบวกศูนย์เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยอดส่วนตัวของ A คือศูนย์แต่ยอดของ A ทั้งหมด คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบวกศูนย์เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอเคไหม มันคิดที่ B ครับ ยอด B ก็เหมือนกันคิดยอดที่ใครก็รวมยอดทั้งหมดจากล่างขึ้นบนไปหาคนนั้น ก็หมื่นบวกพันเป็นหมื่นพันยอด B คือหมื่นพันยอดคุณเท่าไหร่ หมื่นเดียว เข้าใจยังการคิดยอดโอเคเนาะทีนี้มาดูกันยอด A คือหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสองแบ่งเป็นบาทคูณที่ สองจุดแปดเจ็ด คูณกันได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทเอาวางไว้ก่อน ยอด B หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหมือนกัน แต่ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นบาทคูณ สองจุดแปดเจ็ด ได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยอดคุณแค่หมื่นเดียว ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แปลงเป็นบาทคูณ สองจุดแปดเจ็ด ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท เวลาคิดยอดที่ใครจะรวมยอดจากล่างขึ้นบนไปหาคนนั้นแต่เวลาจ่ายเงินใครต้องแบ่งก่อน รับคนเดียวไม่ได้ อันเนี้ย A รับคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมใช่ ต้องแบ่งก่อนแบ่งใคร แบ่ง B เพราะ A ชวน B ใช่ไหม แบ่ง B เท่าไหร่เท่าที่ B ทำ A รับหนึ่งแปดเก้าสี่แบ่งให้ B หนึ่งแปดเก้าสี่เพราะว่า B ทำหนึ่งแปดเก้าสี่ A เหลือ ศูนย์ อ่ะ A แบ่งไปแล้วรับไปแล้วศูนย์คุณล่ะอ่ะ B ล่ะ B ทำหนึ่งแปดเก้าสี่รับหนึ่งแปดเก้าสี่เลยไหม ไม่ต้องแบ่งแบ่งใคร แบ่งคุณก่อนเพราะ A เอา B ชวนคุณแบ่งเท่าไหร่แล้วที่คุณทำคุณทำหนึ่งเจ็ดสองเอาหนึ่งแปดเก้าสี่ลบหนึ่งเจ็ดสอง B รับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท คุณทำหนึ่งหมื่นแบ่งใครไหม ไม่ต้องแบ่งรับเน็ตๆหนึ่งพันเจ็ด เห็นไหม A มาก่อน B มาหลังคุณมาหลังสุดไม่สำคัญคุณทำมากได้มาก B ทำน้อยได้น้อย A ไม่ทำไม่ได้ มาก่อนมาหลังไม่สำคัญ คำว่าทำคืออะไรคำว่าทำคือ หนึ่งใช้ของสองชวนคนสามช่วยคนสี่สำคัญมากคือเรียนรู้ ถ้าในสี่ข้อนี้ทำอะไรไม่ได้เลยให้ทำข้อหนึ่งกับข้อสี่ข้อหนึ่งคือใช้ของก่อนก็คุณบอกแล้วว่าในห้างสามห้างเมื่อกี้คุณเลือกห้างสามไงก็ไปซื้อห้างสาม ซื้อมันใช้ให้เป็นจริงๆว่าคืออะไรเสร็จแล้วทำข้อสี่คือเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ต่อเนื่อง เดี๋ยวมันจะเกิดข้อสองข้อสามมาเองแล้วข้อสองข้อสามเป็นขั้นตอนที่คุณต้องเรียนรู้คืออยู่ในขั้นตอนที่สี่ที่คุณต้องเรียนรู้ว่ามันคืออะไรมันมีอะไรหลายอย่างสลับซับซ้อนมากแอมเวย์ไม่ใช่ อะไรที่มันตายตัว ถ้ามันตายตัวคงทำยากมากแต่มันไม่ตายตัวเพราะอะไร เพราะว่าคนที่เข้ามาหลากหลายสาขาอาชีพมากทุกคนล้วนทำได้ โอเคไหม โอเคเนาะอ่ะ เมื่อกี้จำเดือนที่สามได้ไหมครับได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หกหมื่นเจ็ดพัน เนาะ คุณทำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่า เดือนต่อไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ได้ ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ในสิบสองเดือนใดๆ คุณทำได้หกเดือนโดยมีสามเดือนติดกันแบบนี้ โดยสามเดือนนี้ไม่ติดก็ได้สามเดือนนี้ติดก็ได้คุณจะเป็นแพลทินัมของผมเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สอง เป็นรวด เดือนที่สามเดือนที่สี่เป็นรวดปัจจุบันนี้ถึงเดือนที่สามสิบหกแล้วครับ เป็นรวดเป็นคิวรวดสามสิบหกเดือนสองปีแล้ว พี่ส่งนี้หน่อย ทำได้แผนเมื่อกี้ จริงๆไม่ได้เบื่อกับเพชรน้ำคิวหรอกนะ แต่อยากเป็นเพชรแล้วอ่ะ ก็แค่นั้นอ่ะ ตั้งใจว่าปีหน้าจะเป็น เป็นได้ไหม เออแต่เมื่อไหร่แต่เมื่อไหร่ อ่ะ เมื่อคุณทำได้แบบนี้ คุณจะเป็นนักธุรกิจระดับแพลทินัม จำภาพนี้ได้ไหมเมื่อกี้คุณสมัครต่อกับเพื่อนที่ชวนมาวันนี้ คุณมาทีหลังอีก มีแพลทินัมคนนี้ขึ้นตรงกับเมื่อคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นแพลทินัมปุ๊บคุณจะตัดขาดจากแพลทินัมเดิมขึ้นตรงกับ แอมเวย์ เรียกว่าเป็นระบบแยกจากกันไม่ได้เป็นลูกโซ่ อ่าแล้วคนนี้คนนี้ได้อะไร เดี๋ยวมาดูต่อ เมื่อคุณขึ้นตรงกับ แอมเวย์แล้ว คุณได้อะไรบ้าง เป็นแพลทินัมได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างเป็นอย่างนี้ครับ เป็นผู้นำกลุ่มธุรกิจ แพลทินัมคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีคนอยู่แค่สองคนนะในองค์กร ถ้างั้นคงไม่มีทางไปไม่ได้ มันมีข้อกำหนดอยู่ ต้องมีคนขั้นต่ำสามสิบคนอะไรมาเนี้ยนึกยอดเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ผมให้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณร้อยถึงสามร้อยก็เป็นแพลทินัมได้ ขึ้นอยู่กับยอด ขึ้นอยู่กับวิธีการทำทำงานร้อยถึงสามร้อยไม่ใช่คุณทำคนเดียว เหมือนที่เห็นเมื่อกี้ แค่สามเดือนถ้าชวนแบบเมื่อกี้ก็สองร้อยห้าสิบห้าสิบแปดคนแล้วอะ เห็นไหมเป็นแล้วมันนั้นเป็นแล้ว เมื่อคุณเป็นแพลทินัมคุณจะเป็นผู้นำกลุ่มธุรกิจ ผู้นำกลุ่มคุณเองตัด